สวัสดีค่ะทุกคนหยงนะคะ The First Agent ค่ะ วันนี้นะคะหยงก็จะมาช่วยเพื่อนๆแก้ปัญหานะคะ ว่าจะคัดถ่ายโฉนดยังไงโดยที่เราอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เข้ากับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ช่วงโควิดที่ทางภาครัฐเนี่ยให้ความร่วมมือไม่ให้เราเดินทางข้ามจังหวัดนะคะ โดยเฉพาะกรุงเทพแล้วก็เขตที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยไม่ควรจะเดินทางไป ในต่างจังหวัดที่เขามีผู้ติดเชื้อน้อยๆนะคะ เราไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปนะคะ แต่ถ้าสมมติเรายังจะต้องทำงานอยู่ หรือกำลังจะมีการซื้อการขาย หรือกำลังจะขายที่ดินอะไรก็แล้วแต่แล้ว เราต้องการเอกสารที่จะมาให้ทางลูกค้ายื่นกู้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ เราจะสามารถคัดโฉนดได้ยังไงโดยที่ตัวเราอยู่คนละจังหวัดกับ ที่ดินหรือบ้านที่เราต้องการจะคัดโฉนดนะคะ วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ
บริการที่จะเข้ามาช่วยเราในวันนี้นะคะก็คือ LandsFax ของกรมที่ดินนะคะ เป็นช่องทางที่กรมที่ดินเพิ่มให้บริการสำหรับต่างสำนักงาน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน โดยเริ่มใช้ได้ทั้งประเทศตั้งแต่ปี 2560 แล้วนะคะ แต่ว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ซึ่งบริการนิติกรรมของ LandsFax จะให้บริการอยู่ 3 ประเภทนะคะ ได้แก่ 1. การตรวจสอบหลักทรัพย์นะคะ 2. การประเมินราคาทุนทรัพย์ แล้วก็ 3. การขอสำเนาภาพลักษณ์ของเอกสารสิทธิ์ค่ะ
มาถึงกรมที่ดินนะคะ ก็เขียนใบคำร้องขอตรวจสอบการคัดถ่ายเอกสารนะคะ แต่ว่าการคัดโฉนดต่างจังหวัดเนี่ยจะทำได้เฉพาะการคัดโฉนดเท่านั้น จะดูสารระบบคัดระวางหรืออะไรอย่างอื่นเนี่ยไม่ได้นะ โอเคค่ะ พอเรายื่นคำร้องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือบัตรคิวนะคะ การคัดถ่ายที่ดินต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะสักประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วแต่นะคะว่าที่กรมที่ดินนั้นนะคะที่โฉนดอยู่เนี่ยเขาทำให้เราเร็วหรือช้านะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ค่ะ 2-3 ชั่วโมง ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาจะใช้วิธีการส่งแฟกซ์กลับมาในที่สาขาที่เรามาขอคำร้องเอาไว้นะคะ เขาก็จะขอเบอร์โทรศัพท์เราเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ย เขาก็จะโทรตาม ตอนนี้หยงมายื่นเรื่องไว้ตอนเที่ยง 10 นาทีพอดี เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสักประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3อะค่ะ ค่อยเข้ามาก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห ประทับใจมากเลย เป็นการใช้บริการครั้งแรกแล้วแบบชัดมากเวอร์ ตัวอักษรชัดมากเลยอะ
ดีงามสุดๆ ค่าบริการก็จะแพงกว่าการคัดที่สำนักงานเดียวกันอยู่นิดนึงนะคะ ก็ประมาณ 5 เท่า แต่ก็ยังดีกว่าเราเดินทางไปเองเนาะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำเรื่องตอนเที่ยง 10 นาที ตอนนี้ก็รับโฉนดกลับบ้านเรียบร้อยเนี่ยประมาณบ่าย 3:30 ถือว่าก็เป็น สิ่งที่ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับ LansFax นะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินทางไปต่างจังหวัดไม่ได้เนี่ยการคัดโฉนดแบบนี้ถึงแม้จะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะ แต่ว่าก็ดีกว่าเราเดินทางไปต่างจังหวัดเองมากๆเลยนะคะ ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายด้วย แล้วที่สำคัญก็คือชัดอะตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าแบบ ชื่อว่าแฟกมาเนี่ยตัวหนังสือมันจะไม่ชัดหรือเปล่าแต่จริงๆแบบเฮ้ยยกนิ้วให้เลย ยังไงก็ลองดูนะคะ อย่าลืมถ้าเกิดว่าคลิปนี้วิดีโอนี้ค่ะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องหยงด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะ และถ้าอยากให้เราทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอสังหาด้านไหนขึ้นมาอีกยังไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่ดูจบสวัสดีค่ะ